สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะมาพบกับช่องมิสเตอร์มิสซิสหมูซายนะคะมื้อนี้ออมสินเอาส้มตำมาฝากค่ะ เฮามาลุยกันเลยจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงแล้วเด้อค่ะ ข้าวเช้าออมสิน ผักต้มเหนียวค่ะทุกคนครับ อืม เห็นชัดๆเนาะ เอาไอ้ผัดใส่น้ำมันหอยกระแซบเด้อค่ะเนี่ยค่ะต้มต้มเหนียวนะ แต่ออมสินจะกินสดนะคะ ออมสินเป็นคนมากินผักนะ ออมสินก็เลยบ่ค่อยรู้สึกว่ามันเหม็นเขียวอะไรมากมายนะคะ อืม อืม ขอสดด้วยอ่ะ อืม สุกี้จากเมื่อคืนค่ะ หมกหุ่งอยู่นี่นะคะ ไปซื้อได้อยู่ร้าน ร้านจีนนะคะ ร้านจีนแล้วก็ร้านแขกค่ะทุกคนค่ะ หรือบางทีหมู่เพิ่นก็พากันสั่งไอ้จากออนไลน์ค่ะ อยู่นี่นะ บ่แข่งจริงก็ไปซื้อร้านจีน อืม จับ หนังหมูนะ ไปซื้อได้อยู่ร้านมอริสัน อยู่ อยู่ห้างมอริสันค่ะ ซื้อแล้วมาเฮ็ดทอดกินเองเนาะ ไม่เฮ็ด อ่า ไม่เฮ็ดแคบหมูเอง ขอโทษด้วยค่ะทุกคน ไม่ได้กิน น้ำกันโดนแล้วเนาะ อืม หน้าก็สิมืดๆเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ อืม พวกเอ่อ พวกตับนะคะ พวกตับ พวกไอ้หัวใจแซ่บ ของหมูนะ มอริสันก็มีเนาะค่ะ ร้านจีนก็มีเด้อค่ะ แล้วก็หูหมูนี่ออมสินไปซื้ออยู่ร้านจีนทุกคน เมื่อวานไปซื้อหูหมูมา <coughs> ขอโทษค่ะ ซื้อ ซื้อตับ กับซื้ออีหยังนะ อืม หัวใจมันนะ สินำมากินแจ่วฮ้อน ก็เลยซื้อมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกิน เมื่อวาน ไปทานหูหมู ไปทานเอ่อ เขาขายตับกับหัวใจพอดี ไปซื้อบักหุ่งที่ร้านจีนนะ ก็เลยไปทานอืม อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเอากล่องเขาลงเนาะ อืม ข้าวเหนียวจ้ำโอ้ย เมื่อวาน ไปทันบักแข้ง แต่บ่ทันบักเขือ บักเขือหมดก่อน บอกหุ่งก็ซื้อมาลูกละเก้าพาว สี่สิบสามเพนนี คูณสี่สิบเอาเด้อพี่น้อง อยู่นี่ผักไทยก็ค่อนข้างแพงเนาะ อะไรที่ adapt กันได้ก็ adapt ค่ะทุกคนค่ะ อืม เดี๋ยว ถามว่าอยู่นี่เขามีขายสำเร็จรูปบ่เนี่ยมี แต่สิมันบ่แซ่บเท่าเฮ็ดเอง อืม พริกยี่สิบหกเม็ด แซ่บหลายมาเด้อมาเด้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินพร้อมกันค่ะทุกคน อืม อืม อร่อย อืม มาเด้อมาเด้อ หิว คลิปยาวแน่ ตำเองแซ่บเอง อากาศก็เย็นเย็น ออมสิออมฟังยังว่าออมสิไปซื้อกระชายมานำสองแพ็คหมู่วานเนี่ย เอาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น กับไอ้ผัดขี้เมาสปาเกตตี หืม เส้นก็หมดแล้ว เหลือแต่มะเขือเทศ แซ่บหลาย อืม โอ้ แซ่บแฮงแซ่บแฮง อืม อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายทุกคน อืม อืม มาละ พอกันไหมคะ บ๊ายบายจ้า